โครงงานพัฒนาซอฟต์แวร์ การพัฒนาเว็บไซต์ด้วย Google Site เรื่องท่องเที่ยววิถีใหม่ ชุมชนเกษม ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เกษมสีมาเมืองเก่า เข้าสู่ร่มธรรมพระครูเกษม เป็นชุมชนท่องเที่ยว พระครูเกษมธรรมานุวัตร ศูนย์รวมจิตใจของชาวเกษม เจ้าคณะอำเภอตระการพืชผล เจ้าอาวาสวัดเกษมสำราญ ชุมชนบ้านเกษม ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นชุมชนในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนเกษมสีมาวิทยาคาร และมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ได้เห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงจัดทำโครงงาน เพื่อเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ชุมชนของพวกเรา ให้ภายนอกได้รับรู้ สร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้กับผู้ปกครองต่อไป วัตถุประสงค์ พัฒนาเว็บไซต์ด้วย Google Site และเพื่อใช้เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่สนใจ ขอบเขตการศึกษา แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนบ้านเกษม โปรแกรมที่ใช้ดำเนินงาน ได้แก่ โปรแกรม Google Site โปรแกรม Canva และโปรแกรม Microsoft Word ผลการประเมินประสิทธิภาพของการพัฒนาเว็บไซต์ มีค่าเฉลี่ยรวมอยู่ในระดับดี เท่ากับ 3.82 ชุมชนพุทธวิถี เมืองเกษมท่องเที่ยวในมุม ระยะทางจากอำเภอตระการพืชผล 9.6 กิโลเมตร ที่เที่ยวในมุม เมืองเกษม อุปสรรคในการทำโครงงาน การเข้าถึงเว็บไซต์ ต้องเข้าผ่านอินเทอร์เน็ต หากอินเทอร์เน็ตมีปัญหาจะไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์ได้